นี่พวกมึงเอาอะไรมาเล่นกันเนี่ยเนี่ยกูหาเนี่ยกูหาก็บวยเนี่ยตักน้ำซุปอยู่เนี่ย
กูบอกแล้วมึงไม่บอกก่อน
เอาเหี้ยอะไรมาเล่นเนี่ยถ่ายกันเนี่ยมีคนดูเท่าไหร่
ในนี่จ่าแตงนะไม่ใช่
จ่าไม่ใช่พ่อกูพ่อกูพ่อกูไปแยกย้ายพวกมึงอะแยกย้าย
ไม่เกี่ยวเลย กูบอกแล้วว่าอย่าเอากระบวยมาใช้
แยกย้ายเลยพวกมึงอะแยกย้าย ไปเก็บเตาเก็บเตาเก็บเตา
ว่ามันก็หาอยู่กระบวยข้างในครัว
เก็บเตาเอาโอ้โหเอาเนื้อกูมาแดกด้วยกูว่า
ขอให้โซ่มันหล่น สวัสดีครับเพื่อนๆช่องจ่าแตงนะครับกลับมาอีกแล้วนี่เจอหน้ากูให้มันคึกคืนหน่อยสิวันนี้พามากินอีกนะเพื่อน
นะ
อันนี้ก็เป็น EP 2แล้วนะสำหรับ playlist แบบว่าพาเพื่อนในสมาชิกเราไปกินนะ
อืม อืม
ก็ EP นี้ว้าวๆอีกอันหนึ่ง
ว้าว
ว้าวแค่ไหน
เอางี้กูพูดชื่อว่าหมูกระทะมึงว้าวป่ะก็อาจจะดูแบบ
เฉย
ธรรมดาง่อยๆใช่ป่ะ
อืม
แต่ที่นี่หมูกระทะแบบสุ่ม
ฮะ
ๆยังไงวะ
หมูกระทะแบบสุ่มแต่กูอะยังไม่บอกพวกมึงตอนนี้ว่าเขาสุ่มด้วยวิธีอะไรเอาง่ายๆวันนี้คอนเทนต์รับรองว่าเพื่อนๆในช่องเราเนี่ยไม่เคยเห็นแน่นอนกับหมูกระทะแบบสุ่มร้านนี้นะเพื่อนๆแม่งดังในโซเชียลมากเพิ่งจะดังเมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วเอง
ดังในเรื่องดีอะไรเงี้ยหรอ
ทำเตาถ่านหล่นใส่ตีนลูกค้า
โอ้ยสัตว์
อะไรอย่างเนี้ยเฮ้ยแต่กล้องกูไม่ชงมุก
วันนี้มันนอนเต็มอีกเหี้ย
อ๋อเหรอ
เต็มนะเต็ม
ก็อันนี้ก็เป็นร้านลับที่เพิ่งเกิดขึ้นมานะก็ขอบคุณเจ้าของร้านนะที่เสนอไอเดียในการขายหมูกระทะให้มันมีเขาเรียกว่าอะไรความครีเอทีฟเนาะ
โอ้ยเหี้ยแต่มันก็รับจริงๆอะมึง
รับดิเนี่ยมึงมืดไปหมดเลยเนี่ยยังไงข้างหน้าแล้ว
อ่าโอเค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 
จอดไปก็สวัสดีครับ
ครับ
วันนี้เราก็อยู่กับร้านหมูกระทะ
ทะ
ราคาก็ไม่แพง
แพง
หมูก็ไม่เน่า
น่า
เนี่ยอันเนี้ย
ไอ้ใช้ได้ใช้ได้
ให้ทายชุดเท่าไหร่
เท่านี้แหละ
ถูกของมันนั่นแหละมันนอนเต็มนะวันนี้
นอนเต็ม
อันนี้ก็คือเซตที่เขาเรียกว่า starter แล้วกันเป็น basic ของการเข้ามากินที่ร้านนี้แต่ว่าคุณจะยังสงสัยอยู่ใช่ไหมว่ามันสุ่มยังไงในเมื่อหมูมันอยู่ตรงนี้
ครับ ครับ เออ
แล้วข้างหน้าเราอะไรที่มันขาดหายไป
แก้วกูขาดหายไป
อยู่ไหนละแก้วมึงอะ
เอางี้ทุกอย่างจะถูกตอบด้วยเจ้าของร้านหนึ่งเลยคำถามที่กูจะสงสัยกับที่นี่ก็คือร้านฮึมหมูกระทะเนี่ยที่กูออก
อืม เออ
ขอ
เสียงเนี่ย
อ่าเออเออ
ชื่ออีกทีชื่ออีกที
ฮึมถามข้อสงสัยกันว่าทำไมมันถึงเป็นหมูกระทะแบบสุ่ม
เออ
แล้วชื่อร้านก็ออกเสียงว่ายังไงบ้าง
อืมอืมเออจะได้เรียกถูก
นะ เฮ้
จบจบเหี้ยอะไรจบแค่นี้
ให้คิวเฮ้มาแล้วเจ้าของร้านเรา
หน้าคุ้นอยู่นะ
ใช่เหรอ
เจ้าของร้าน
เราเคยเจอกันปะเนี่ย
ฮะ
ไม่
เราเคยเจอกันปะ
ไม่เคยมั้ง
เคย เชฟชื่ออะไรแนะนำตัว
ชื่อ เชม
อะไรนะ
เชม
เชฟอะไรนะ
เชฟเอ็ม
อ๋อเชฟเอ็ม
ไอ้
ไอ้ผู้ชายชันเลย ไม่เคย
เออ
คนนั้นจะญี่ปุ่นติด
เพราะว่าเหมือนเราเคยไปกิน
ใช่ใช่ คนละคนมั้งพี่เพิ่งมาอยู่แถวนี้เมื่อก่อนพี่อยู่บางบัวทอง
อ๋อ โอ้ย
เอาคนละที่นะตรงนั้นบางพี
เอาเลย อ๋อ
เออ
คือสงสัยคือชื่อของร้านเนี่ยออกเสียงยังไงที่ถูกต้อง
จ้ะออกไง
ฮึมหมูกระทะ
ของพี่บอย
อันนี้
ของพี่โซ่
ตอบ
การออกเสียงชื่อร้านของเราที่ถูกที่สุดก็คือร้าน
อ่าฮะ
โอ้โห
หมูกระทะ
แอะมาเลยอะ
ถ้าผมชวนแฟนไปกิน
ก็ประมาณเธอไปกิน หมูกระทะกันไหม
อ๋อที่มาคือออกเสียงอย่างนี้
ประมาณชื่อร้าน นะ
อันเนี้ยร้านนี้มีอะไรพิเศษ
ขั้นตอนแรกเลยนะมันเป็น signature ของที่ร้านเว้ย
อ่าฮะ
คือน้ำจิ้มนะพี่บอยหยิบฝั่งขวาเลยฝั่งขวาเลย
มันจะ หมูกระทะมันต้อง
ฝั่งขวาฝั่งขวา
ขวาขวา
ขวา
แค่นี้ก็วุ่นวายเลย
ฝั่งขวา นี่น้ำจิ้มนะน้ำจิ้มของเราน้ำจิ้มเรามีชื่อนะนี่เลยอีหนูดัวมากนะตัวแรกนะตัวหนึ่งครับพี่บอยนี่เลยตัวหนึ่งนะฮะ
เจ้าของร้านแม่งเล่นกูแล้ว อะไรทำอะไรอ่ะเมื่อกี้ทำอะไร
แซบสะเดาเลยอีหนู
ตัวแรกเลยนะ
อีหนูนัวมากนี่
อันที่สอง
แซบชิบหายเลยอะ
ทีนี้มันต่างกันยังไงอ่ะมันมีต้องสองแบบ
ตัวนี้จะเป็นรสชาตินัวคนที่ชอบกินเค็มนิดหน่อย
คนที่ชอบนัวนัว
นัวนัวรสถึงหน่อย
อ๋อมันมีความต่างกัน
ส่วนถ้าแบบใครอยากกินเผ็ด
ชอบนัวไหมเรา
ประจำไอ้เหี้ยนวลแยกลาซาน
ไม่เอาไม่พูดส่วนใครที่ชอบแบบซูซ่าเผ็ดๆหน่อยนี่เลยตัวแซบนะ
อ๋อมีสองตัว
หรือว่าถ้าแบบจำชื่อไม่ได้ก็มีแบบนัวกับแบบแซบนี่โอเค
แต่ว่า
ว่า
วันนี้มาก็ไม่ใช่น้ำจิ้มอย่างเดียว
อ่าฮะ
วันนี้ที่มาพาเพื่อนๆมาเนี่ยรู้ว่าร้านเนี้ยเป็นร้านหมูกระทะแบบสุ่ม
ใช่
ไอ้ที่มันตั้งอยู่เนี่ย
ใช่
พอดีสมาชิกผมอาจจะแบบไม่ค่อยรู้ว่ามันสุ่มยังไงอะ
ที่สุ่มนะครับอาหารเนี่ยเราใช้ลูกค้าสั่งมาวางเลยดูในเมนูเลยวางเสร็จปั๊บทางร้านเราไม่คิดค่าอาหาร
อ๋อ ปึ๊บ เฮ้ยบ้านะ
จริงๆวัตถุดิบทางร้านเราไม่คิดตังค์แต่ขอคิดตังค์อุปกรณ์การใช้กินซึ่งต้องสุ่มเอาเป็นไงน่าสนใจไหมล่ะ
เฮ้ย น่าสนใจ
พี่บอยเคยเจอเปล่า
ไม่ กูถึงว่าไม่มีตะเกียบ
ยังไงพี่
ไอ้เหี้ยไม่มีเ
ไม่มีช้อนอะไร
เดี๋ยวเราจะเอาวงล้อมาให้กดพอหยุดที่ไหนนะสมมติว่าหยุดที่ตะเกียบคุณก็เอาตะเกียบมากินปกติ
เกียบ ผมก็หยิบคีบมาปิ้ง
ใช่ ใช่
อ๋อ
แล้วก็กิน
ในราคา
อ๋อ
100 บาทเท่านั้นเราคิดไม่
อ๋อ
อ๋อ
แพง
อ๋อ
แล้วถ้าเกิดผมหยิบอะไรมาไม่ได้อะปิ้งไม่ได้
คุณต้องเสียค่าวัตถุดิบให้ผม
อ๋อคิดเท่าไหร่
ก็แล้วแต่ราคาในเมนู
โอ้โหน่าสนุก
แฟร์ไหมแฟร์ไหมแฟร์ไหมแฟร์นะ
แฟร์
ตะเกียบมารยาท
หิวกันยัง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 หิว
หิวที่เธอเอามาเลย
เดี๋ยวน้าพาเดี๋ยวน้าไปเอามาให้
จะอธิบายอีกแบบสั้นๆก็คือเขาเนี่ยจะเอาอาหารมาวางสมมติมันเป็นเนื้อวากิว
อืม อืม
เนื้อวากิวสตาร์ทก็300-400เข้าไปแล้วมึงคีบหรือทำอะไรเกี่ยวกับมันไม่ได้มึงกินไม่ได้เขาจะเรียกว่าเหลือแล้วเขาก็จะปรับ
อ๋อ
แล้วสิ่งที่มันสนุกก็คืออุปกรณ์อะไรไม่รู้เขามาท้าทายพวกเราอ่ะเป็น
เข้าใจ
challenge ว่าจะกินกันได้ไหมอย่างนี้หรอ
ก็เดี๋ยวรอ
Later.
มาแล้ว
พูด
ยังไม่ได้กินใช่ไหม
ยังอะดิ
ยังเนี่ยหิวแล้ว
เดี๋ยวนะ เมนูมาให้ดูก่อน
อืม
เดี๋ยวเราค่อยสุ่มเอาอุปกรณ์การกินนะ
ได้ได้ได้
โอเค
เอามาให้คนดูหน่อย
เออ
มาแล้วนี่เลยเมนูแรกนี
เป็นไงนี่อะไร อะไรวะน่า
่
อะไรอ่ะ
อันนี้เนื้อน่องลาย
เนื้อเหรอ
เอาวางตรงนี้ก่อนตรงนี้ราคา69
ทีเด็ดทีเด็ด
บาทเท่านั้นเอง
มันนี่แทรกทุกอนูเลยนะ
ยังไม่หมดนี่ อันที่สอง
อะไรนั่นน่ะ
อะไรอ่ะ
อันนี้นอกเนื้อนอกอะไรเนื้อ
เนื้อหนอก
อ๋อเนื้อหนอกอ๋อ
โหนกก็ได้ อันนี้ราคา99 บาทยังไม่หมด นี
เสร็จกูหม่ดอ่ะ
เสือร้องไห้ออสเตรเลียนี่เป็นไงนี่ราคา99เหมือนกัน
สายเนื้อเลย ตอนเนี้ยผมต้องการตะเกียบมากเลยตอนนี้ตะเกียบหรืออะไรก็ได้
เออตะเกียบกับช้อน
นี่ไงนี่เป็นวงล้อของการสุ่มเพื่อที่จะเลือกอุปกรณ์มากินหมูกระทะเรามีหลายอย่างมีหลายอย่างไม่น่ายากหรอก
อ๋อ
ไม่น่ายาก
ไม่ยากหรอก
มีอะไรบ้างอ่ะพี่
ไม่บอกดีกว่าให้ลุ้นเองมันถึงเรียกว่าสุ่มหมู
เดี๋ยวให้กูลุ้น
สุ่มไง
กระทะไง
หมูกระทะสุ่ม
อ่ะเริ่มจากพี่โซ่ก่อนอ่ะพี่โซ่กดเลยฮะสีฟ้า
อ่า ได้ได้ได้
หมุนแล้ว
อะไรอ่ะ
พี่โซ่ได้นี้นะครับ ไปจ่าแตง
คนเฮียแล้วที่แต่เล็บมันแดกหมูกระทะกูยอม
คนต่อไปพี่บอยกดเลยสีฟ้าครับ
ไอ้เฮียแค่อันแรกก็บันเทิงไอ้สัตว์
ได้แล้วของพี่บอยสีเขียวเหมือน
ได้อะไรอ่ะ
ไข่พวง
กันเลยนี่
ร้านหมูกระทะหรือซุปเปอร์แวร์
อ่ะคนต่อไปไอ้จ่าฝั่งนี้
ขอเถอะไอ้เหี้ย ขอตะเกียบให้ฉันเถอะ
กด
ก็ทำใจไว้แล้ว
ไป
เอามา
แต่นะขอบอกก่อนเลยว่าวันนี้อุปกรณ์การกินเนี่ยมีแต่ของง่ายๆทั้งนั้นเป็นแก้วน้ำนะคะ
แป๊บนึงมึงได้เลยนะ
ที่ตัดเล็บ
มึง
ไขควง
กูแก้วน้ำแก้วอาจจะเป็นแก้วเล็กๆกูแก้วกาแฟกูวางได้
อ๋อ
แต่ว่าอุปกรณ์กูไหม
อ้าวมาแล้วมาแล้วมาแล้วอุปกรณ์มาแล้วเมื่อกี้พี่โซ่สุ่มได้
กรรไกรตัดเล็บ
กรรไกรตัดเล็บรับไป เมื่อกี้พี่บอยสุ่มได้
ไขควง
รับไป อาจารย์รับ
หิวน้ำเหรอ
ผมก็มีไม่ต้องมาหรอก
เฮ้ย
กูเริ่มเลยนะ
เออ
นี่กูว่ากูทำได้แม่งเหมือน
ไอ้เหี้ยไม่ใช่แล้วพี่โซ่
อะไรอ่ะ
เวลาใช้มีดตัดเล็บใช้ด้านไหน ใครเขาใช้ด้านนี้
โอ
โอ้
้ย
เขาต้องใช้ด้านนี้อ่ะ
แล้วแก้วกูไม่ต้องตักดื่มเหรอไอ้เหี้ย
ยาก เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนี่ได้ว่ะได้ว่ะแต่กูเลือกชิมข้างบนก่อน
ฉลาดไอ้เหี้ยเอาล่ะรอดไปหนึ่งลายไอ้สัตว์เอ้ย
กูได้อยู่
คุ้มไหมคุ้มไหม
อุ้ยเป็นไร
ร้อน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 ไอ้เหี้ย
อ๋อเด้งเด้ง มันได้ไว้ไอ้เหี้ย
โอเค เก่งมากเก่งมาก อ่ะ
เฮ้ยอร่อย
ตากูครับผม
พี่บอยได้อะไรไขควงไหนวักไฟดูวักไฟดูมีไฟป่ะบ้า
ไข่ควงไข่ควงไข่ควง
เฮ้ย
ไม่ใช่
อันนี้ต้องบอกก่อนพี่บอยไม่ได้กินเนื้อใช่ไหมอ๋
ไม่ได้กินเนื้อ
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่ง่ายกว่ากูอีก
อ
โอ้นี่ไง
วัดไฟเบคอนหน่อยดิ <laughs> ตากูเริ่มจะมาแก้วน้ำมันต้องแบบ กินน้ำตักน้ำ ถ้าอย่างเงี้ย
ได้
แล้วผมก็
ถูกได้หมดอ่ะ
ไอ้ลง
อุ้ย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  จับหูจับหูก็บอกแล้วจับหู
กูจับไอ้สัตว์ เฮ้ย
มึงพลิกไม่พลิก
เฮ้ย เหี้ยเรียบร้อยเลยงานยากเลย
โอ้ยไอ้เหี้ยอันนี้ยาก
กินได้ไหม
ผมยอมแล้วอันนี้มัน
ถ้าไม่ได้โอน
มึงกินไม่ได้อยู่คนเดียวอ่ะ
กูขอให้พวกมึงได้แก้วกันบ้างแล้วมึงจะรู้ อ๋อก็คือกินไม่ได้แล้วก็คือต้องเสียตังค์
เสียตังค์ไงต้องเสียตังค์อยู่แล้ว
อันนี้โอนสดเลย
ต้องโอนเลย
ตามราคาอันนู้น
ถูกต้องฮะ
เท่าไหร่
อันนี้99 เย่
ไป เป็นไงล่ะสัตว์สนุกไหม
สุ่มไง
มาแล้วมาแล้วมาแล้วสำหรับคนที่ชอบกินซีฟู้ดนี่
โอ้
ร้านเรามีนี่กุ้งแกะนะมีปลาหมึกด้วย
เฮ้ยแกะเปล่าบางร้านก็ไม่แกะ
เฮ้ยไม่แกะว่ะ
แต่ร้านเราแกะเหมือนเดิมเหมือนเดิมสุ่มก่อนกดเลย
อ่ะไปเอาเลย
แล้วปั๊บ
ผมได้
ได้ดีนะอ่ะบอยกดเลย
ลุ้น
มึงเมื่อกี้มึงเห็นมันอ่ะ
ไม่เห็น
ปึ๊บน่าได้อันนี้นะโอเค
เร็วจัดเลย
อ้าวอ้าวจ้าจ้าจ้ากดจ้า
สรุปได้อะไร
แป๊บนึงนะจำกัดเวลาไปเลยนี่เนี่ย
ไม่ต้องกัดไม่ต้องกัดกินสบายสบาย
ไวชีพหาย
อ่ะได้นี่นะโอเค
กูนอกจากมาลุ้นวงล้อกูต้องลุ้นว่าแม่งหยิบอะไรมาให้กูด้วยนะ
มาแล้วของพี่โซ่ได้อันนี้พี่บอยได้อันนี้ อันนี้ของจ่า
อะไรวะเนี่ย
ตามสบายนะเดี๋ยวไปดูลูกค้าโต๊ะอื่นก่อนนะโอเค
ไอสัตว์แถวบ้านกูเรียกว่าหิน
ใช่บ้านกูก็เรียกหิน
ดูดิ
เดี๋ยวก่อนลองกุ้ง
มึงลองรีวิวนะ
ที่เสียบ
เสียบกระดาษ
กระดาษ
นี่ไงมีล็อกอยู่
ไอ้เหี้ย
ของมึงอ่ะ
เนี่ยชิว
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
ยังไงก็ไม่เสียตังค์ เนี่ยมันได้อยู่นะเมื่อกี้มันไม่ต่างจากไขควงมึงเมื่อกี้เลย เอออันนี้มีปลาหมึกปลาหมึกเอาป่ะ
เอ้ยกูต้องหาอันที่มันมีเหลี่ยมเว้ยกูถึงจะเกี่ยวมันได้ อย่างเช่นกุ้งกูเองสัตว์ กูจะไม่เสียตังค์อีกแล้ว
มือให้ได้นะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ได้เฉย
นี่ไงเฮ้ยมึงหน้า
เหี้ย
ได้อยู่ไอ้เหี้ยรอมันสุกก็กลับอีกด้านหนึ่งอันเนี้ยไม่ได้แดกกูแล้วเสียตังค์นี่แต่ร้านนี้เขาดีกุ้งแกะแต่ไม่ดีอยู่อย่างเดียว
ทีเดียว คือ
หินกูเนี่ยไอ้เหี้ย
ได้แล้วเว้ย
คีบง่ายโนร้อนนี่สัตว์โชว์กูด้วย เอาแล้วแป๊บนะกระทะหน้าสากไหมเนี่ยขัดขัด กูว่ามันควรจะใช้ทางนี้มากกว่าไม่ได้เหี้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันสุกแล้ว จับหู จิ้มไปเลย
มาแล้ว
มาแล้วแป๊บนึงโอ้นี่กำลังสุก
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างบอยเป็นไงบ้าง
เรียบร้อย
มันไม่กินกุ้งดิบต้องเอาไว้ให้เกรียม
ผมเคลียร์อย่างดีเลยเนี่ย
โอ้ยน่ากินนะ
พี่ใจเย็น
ไปแล้ว
โอ้ยอันนี้ยาก
โอ้ยอม
กินได้ไหม
นิ้วหายหมดแล้วไม่ได้ครับ
อ่ะสแกนถาดเดียว
ถาดเท่าไหร่
คิด69พอ
กูยืมหน่อยกูเสียดายกุ้ง
ไม่เอา
เสียดาย
โอ้โห
กฎของร้านคือใช้ของใครของมันนะครับมาแล้ว
ขอจำอย่างให้ผมหน่อยผมยังไม่ได้ชิมเลยอาหารเป็นไง
ให้เขาเรียกก่อน
โอ้โห
มึงเนี่ย สมแล้วไอ้เหี้ยเป็นหุ้นส่วนถูกต้องมึงนี่
เลือกเลยเลือกเลย
กูเองตะเกียบ
กูว่าตะเกียบ
ถ้าเป็นตะเกียบ
รอบนี้กินสบายสบาย
กูจะคีบอย่างนี้เลย ไอ้สัส
โอเคได้นี่นะโอเค ตาพี่โซ่กดครับ
เลยเมื่อกี้
มึงได้อะไรวะ
ยังไม่เห็นเลย
และอยู่ที่นี่ครับพี่โซ่ได้นี่นะ
อะไรอ่ะ
โอเคพี่บอยกดเลย
ไม่รู้
ได้นี่นะโอเค
มึงเห็นเหรอ
โอเคนะ
รู้เหรอไม่รู้ไอ้เหี้ยไม่ทัน
เดี๋ยวน้าไปหยิบอุปกรณ์มาให้
Later.
มาแล้วมาแล้วอ้าวพี่โซ่ ของพี่บอย
โอ้ย
มาตะเกียบให้ผมสักทีเถอะ
นี่เลยของจ่า
ตะเกียบคู่อะ
ตามสบายนะ
วันหลังไม่ต้องชวนกูไปแดกกันแล้วนะ
เนี่ยมึงก็ยังสนุกหัวเราะเฮฮาอยู่เลย
สมกัน
ใช่
ตากูแล้วเฮ้ยกูมีวิธีนี่
ยังไง
เพื่อนๆดูนะเราต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะฮะแล้วก็ลวกเหมือนก๋วยเตี๋ยวไงเล็กสดตับ
ทรงได้อยู่นะทรงได้อยู่
เราก็เล็กสดตับ
น่าจะไม่ยาก
เมื่อกี้มันเติมซุปให้แล้ว นี่เอาน้ำมาเลย นี่
เดี๋ยวก่อน
ฮะ
มึงแดกแห้งเหรอ
แล้วต่างน้ำอยู่ นี่แล้วก็น้ำมาเลยนี่เต็มช้อนนี่ นี่กินดิ
ไม่ได้
อ๋ออันนี้มันเล็กเกินไปนี่แล้วกินแบบนี่
มาแล้วเป็นยังไงกันบ้าง
โอ้
โหเป็นไงพี่โซ่อร่อยป่ะได้นะพี่บอยโอเคนะ
ก็ไม่ยากก็ไม่ยาก
จ่าเป็นไงบ้างได้เปล่ากินได้เปล่า
นี่เล็กสุดตับนี่
เดี๋ยวก่อนประเด็นคือมึงเอาขึ้นมาได้แล้วอ่ะมันไม่ใช่เนื้ออย่างเดียวไง มันมีน้ำซุป
นี่ไงคุณก็คั้นมันออกดิเนี่ย
เฮ้ยฉลาด
เมนูนี้กูรอดแล้ว
เขาต้องจิ้มจิ้มหน่อย
น้ำจิ้มป่ะ
อ๋อคือครบสูตร
เดี๋ยวกูปาดให้มา
นี่แล้วก็ลวนเนี่ยลวนเนี้ย เฮ้ย
จับหู
ได้
รอบนี้มันได้
ดี
Later.
อีกแล้วนะมึงอ่ะ
หนุกอ่ะ
สนุก
สนุกเลย
มึงอะสนุกอยู่คนเดียวอ่ะไอ้เหี้ย
ก็อันนี้ก็ถือว่ามาเลี้ยงมึงจำไอ้น้าหนวดๆนั่น
จำได้กูแม่นเลยไอ้เหี้ยเนี่ย
อะไรนะ
เชฟเอ็ม
อ๋อไอ้ก็ไอ้เหี้ยเชฟนั่นแหละ
มาทุกทีเจอแม่งทุกรอบ
จ้างมาเหมือนเดิมเก่งนี่เชฟ
วันนี้เอาเป็นไงบ้างอ่ะกินได้หรือเปล่า
เดี๋ยว
คนเดิม
พวกมึงมากันตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ยืมสถานที่แป๊บนึงก็ได้คอนเทนต์
เพลินเลยนะ
ก็เห็นบอกว่าอยากได้แบบรีวิวร้านแบบไม่เหมือนใครเอาสาระก่อนชื่อจริงๆมันคืออะไรนะ
ออกเสียงกันว่าอะไร
หมูกระทะ ที่ถูกต้องมันคือ
หมูกระทะ
อ๋อแต่ก็ต้องขอโทษด้วยแล้วไม่ได้บอก
ไม่ได้บอกไงก็ไม่ทัน
เอาอะไร
ไอ้เหี้ยนี่พวกมึงเอาอะไรมาเล่นกันเนี่ยเนี่ยกูหาเนี่ยกูหาก็บวยเนี่ยตักน้ำซุปอยู่เนี่ย
กูบอกแล้วมึงไม่บอกก่อน
เอาเหี้ยอะไรมาเล่นเนี่ยถ่ายกันเนี่ยมีคนดูเท่าไหร่กูเพิ่งเข้าไปดูดิ10,000 กว่าคนเอง
แต่นี่จ่าแตงนะไม่ใช่
จ่าไม่ใช่พ่อกูพ่อกูพ่อกูไปแยกย้ายพวกมึงอ่ะแยกย้าย
กูบอกแล้วว่าอย่าเอากระบวยมาใช้
แยกย้ายพวกมึงอ่ะแยกย้าย ไปเก็บเตาเก็บเตา
มันก็หาอยู่กระบวยข้างใน
เก็บเตาเอาโอ้โหเอาเนื้อกูมาแดกด้วยกูว่าแล้ว
นั่งก่อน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 
สัตว์กระเจิงเลย
เออเคลียร์แล้วเคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว
ชัวร์นะไอ้สัตว์
ได้ชัวร์ไปคนละอันไปคนละอัน
แดกได้นะรอบนี้
ไอ้นี่แดกได้นี่ตะเกียบนี่ของแท้
อันนั้นคือ
รูเมท
เนี่ยรูเมทเดี๋ยวก็มาบอมพวกกูอีกหรือเปล่า
กินได้กินได้
ชัวร์นะ
นู่นไล่ขังมันอยู่ในห้องน้ำแล้ว
ฝากขอโทษด้วยไม่ได้บอกเจ๊เขาไอ้เหี้ยวีนเลย
ก็เนี่ยก็บอกแล้วว่าให้บอก
ก็อยากจะมาแบบเรียวๆเซอร์ไพรส์
เรียว
นั่งกินได้นั่งกินได้เลยสบายสบายสบาย
ชัวร์นะ
ว่าน่าจะ
มึงนั่งเดี๋ยวกูสอบถามมึงเอง
ได้
ร้านเนี่ยชื่อว่าฮึมใช่ไหมที่ถามไปตอนแรกก่อนโดนบอมเนี่ยหมูกระทะตั้งอยู่ตรงไหนถามก่อน
สาขาแรกอยู่ที่ตลาดต้นไทร
ต้นไทร
ติดกับ BTS แบริ่ง
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่
อันนั้นคือสาขาหนึ่ง
ถ้ามาจาก BTS ใช่ไหมลงทางออก5เจอเลย
สาขาหนึ่งติดอะไรนะ
ติด BTS
แล้วสาขาสอง
ติดเปิดตั้งแต่5 โมงถึงเที่ยงคืน
สาขาหนึ่งกูเคยผ่าน
เป็นไงบ้าง
คนลุมหลังร้านเพียบ
เอ้ยลุมไปต่อแถวเหรอ
เล่นไฮโล
ก็คือแรนดอมหมูกระทะไอ้เหี้ยอะไรไม่มีหรอกจริงๆแล้วขายยังไง
อันนี้ไม่ได้ขายเป็นบุฟเฟ่หรือเป็นชั่งกิโลนะจะขายเป็นชุดเป็น à la carte อะไรพูดง่ายๆก็จะมีชุด300 400 500 300เนี่ยจะไม่มีทะเลส่วน400เนี่ยมีทะเล500ก็มีทะเลแต่ up size ขึ้นมาแล้วก็ถ้าเป็นสาขาต้นไทรอ่ะจะแถมน้ำเป๊ปซี่ด้วยชุด500
สุดท้ายฝากหน่อยฝาก discredit ร้าน
สิ่งที่แตกต่างจากร้านอื่นเลยคือน้ำจิ้มทำเองอร่อยนัวแน่นอนกับ
confirm
คุณภาพหมูที่เราหมักเองไม่ฝาดลิ้นไม่บวมน้ำไม่รู้สึกว่าย่างสุกไม่สุกแน่นอน
โอเคครับวันนี้ช่องจ่าแตงก็ขอฝาก
เป็นที่อะไรกัน
ไม่เก็บไปทีเดียวไว้
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ไม้ตกใจตลอด
เคลียร์จริงนะ
เคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว
สภาพมึงยังไม่ได้เคลียร์ เฮ้ยกินเลยมากินต่อมา
โอเคเดี๋ยวขออนุญาตวันนี้นะครับอย่างที่บอกครับว่าอาหารน้ำจิ้มเขาทีเด็ดมากอยากให้เพื่อนๆมาลองกันแล้วก็หมูก็อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปกลางคลิปก็คือหมูเขาคัดมาอย่างดี ไม่มีใส่สารฟอกอะไรทั้งนั้นก็ไงว่าฝากไว้ด้วยกันนะครับสำหรับช่องจ่าแตงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับติดตามคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ได้นะครับวันนี้ขออนุญาต
อ้าวนะขออุปกรณ์ให้รับประทานหน่อย
กินหรือยัง
มาด้วยกันเนี่ยโอ้
กินด้วยกันนะ
โอเคมากินกันมาทุกคน
มันจะมาอีกเปล่า
มึงไปล็อกคอมด้วยนะ